สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำเนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เพื่อนๆอ่าแล้วน้ำนี่ตอนนี้ก็เก้าโมงน่าจะเก้าโมงกว่าๆแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าแล้วยายเหม่งเรากำลังตัดหญ้าอยู่สนามเนาะค่ะเนาะจะบอกว่าหญ้าหญ้าบ้านน้ำขึ้นสูงคักเนาะค่ะแล้วอ่าน้ำเนี่ยเอามีดมีดเอ่อมาตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะพวกน้ำบ่มีเครื่องตัดหญ้าอ่าน้ำบ่รู้น้ำพวกน้ำบ่เคยมีเอ่อเอ่อสวนแบบนี้เนาะค่ะเนาะบ่เคยมีต้องได้ดูแลหญ้าพวกน้ำก็บ่บ่มีเครื่องตัดหญ้าเนาะค่ะบัดนี้เพื่อนบ้านเลยเห็นเห็นเอาน้ำเอามีดมาตัดเขาเจ้าเลยว่าเดี๋ยวมื้ออื่นฉันจะอ่ามาตัดหญ้าให้ว่าซั่นเด้น้ำอ่าน้ำเลยไปบอกสามีว่าเพื่อนบ้านเขาสิมาตัดหญ้าเด้เธอไปบอกเขาเจ้าแหน่ว่าให้เธอตัดเองให้เพิ่นสิให้ยืมเครื่องน้ำเลยว่าจั่งซี้เอ่อสามีน้ำเลยไปบอกเพิ่นว่าให้ยืมเครื่องแล้วสิมาตัดให้อีกก็บ่คือล่ะฉันสิตัดเองดอกสามีน้ำเลยว่ามื้อนี้เราเลยตัดเนาะค่ะเนาะหมาน้ำก็แล่นอยู่ว่าซั่นเนาะหมาน้ำเป็นคนที่ย้านเสียงนะเพื่อนๆใส่ละไส้นะไส้มันก็แล่นหน้าแล่นหลังมันเป็นคนย้านที่ย้านเสียงอิหยังย้านเสียงรถย้านเสียงทุกอย่างสินะเพื่อนๆบัดนี้น้ำก็จะ <laughs> เอ่อเบิ่งหม้องสวนที่น้ำจะเฮ็ดเอ่อปลูกมันฝรั่งเนาะค่ะบ่ทันได้อิหยังอยู่บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังอยู่เนาะมื้อนี้น้ำสิพาลูกมาปลูกเลยค่ะเพื่อนบ้านแล้วเพิ่นก็สิมาอ่าอยากอยากมาพรวนดินให้น้ำอยากมาเฮ็ดอันน่ะให้น้ำหั้นนะน้ำเลยบอกว่าน้ำน้ำเกรงใจเขาเจ้าบ่เป็นหยังเด้เพื่อนๆน้ำเกรงใจแต่เพิ่นอยากให้พวกน้ำเฮ็ดอยากให้อ่าอยากให้พวกน้ำเฮ็ดคือกันจั่งซี้นะพวกน้ำก็น้ำก็สัญญากับเขาเจ้าว่าน้ำจะเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเอ้าบัดนี้ให้ยายเม็งเลาตัดหญ้าซะก่อนน้ำสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งค่ะ
อันนี้ก็เพื่อนๆอันนี้ก็เป็นสวนสตรอเบอรี่นะคะเนาะสวนสตรอเบอรี่กำลังออกดอกเนาะค่ะเพื่อนๆก็หลายอยู่นะเพื่อนๆอันนี้เป็นสวนสตรอเบอรี่เก่าของเจ้าของบ้านที่เขาเจ้าเช่าอยู่ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ค่ะหมากสตรอเบอรี่เนาะอันใดที่มันเป็นดอกออกมาเนาะค่ะดอกขาวๆนั่นล่ะอันนั้นต่อไปต่อจากดอกมันก็จะเป็นหมากเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นสตรอเบอรี่เนาะค่ะเพื่อนๆอันนี้น้ำก็บ่รู้เด้อค่ะว่าพันธุ์ใดแต่ว่าเพื่อนบ้านเขาเจ้าเป็นคนมักสตรอเบอรี่เนาะค่ะเนาะนะน้ำคิดว่าเพิ่นน่าจะซื้อพันธุ์ที่มันเป็นของฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็มาเบิ่งสวนน้ำเนาะค่ะหม้องที่สิปลูกมันฝรั่งเด้อันนี้เพื่อนๆเห็นบ่คะอันนี้เป็นต้นมันฝรั่งเด้เป็นต้นมันฝรั่งของปีที่แล้วเนาะค่ะที่คนเซาคนก่อนเขาเจ้าปลูกไว้แล้วมันก็ขึ้นมาเนาะค่ะอันที่น้ำขุดออกบ่หมดนั่นล่ะก็ขึ้นหลายอยู่เด้เพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ก็เป็น ต้นมันฝรั่งเด้อเพื่อนๆส่วนต้นนี้เป็นต้นทานตะวันนะ ทานตะวันก็ขึ้นหลายเด้ เจ้าของบ้านบ่แม่นเจ้าของบ้านคนเช่าก่อนนะเขาเจ้าก็ ปลูก ทานตะวันหลายคือกันค่ะทานตะวันขึ้นเต็มนี่จุ่มนี่ก็ทานตะวันทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ยจุ่มเนี่ยก็แม่นเด้เพื่อนๆนี่ จุ่มนี่ก็แม่น เลยไปตรงพุ่นก็แม่น <laughs> อันนี้หญ้าเด้อค่ะเด้ออันนี้หญ้า ยายเหม่งเราต้องตัดมื้อนี้เด้อเพื่อนๆต้องตัดให้มัน สะอาดมื้อนี้เด้
เอาบัดนี้น้ำสิพาไปเบิ่งผักน้ำ ที่น้ำปลูกไว้ในเรือน เรือนเพาะเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่
เอาค่ะอันนี้ก็เป็น <coughs> ผักสลัดเนาะผักสลัดเขาเอิ้นว่ามัชนะคะนะ นี่ผักสลัดก็ได้กินแล้วได้เพื่อนๆน้ำนี่เก็บกินแล้วเทื่อนึงแล้ว แล้วก็มื้อนี้น้ำก็ตัดให้เพื่อนบ้านไปสองต้นเนาะค่ะ อันนี้ก็สลัดมัชนะคะแล้วก็ อ่านี่ก็สลัดธรรมดาเนาะค่ะน้ำก็ตัดไป เฮ็ดสลัดกินเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆใหญ่เนาะค่ะใหญ่แล้วเด้ พอกินแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ เนาะ พวกนี้ก็จะเป็นเบี้ยบักพริก เบี้ยบักเขือนี่เบี้ยบักพริกได้เพื่อนๆนี่ เบี้ยบักพริก ทางนี้จะเป็นเบี้ยบักเขือ บักเขือไข่ น้ำมะพร้าวเองเพราะว่ายายเหม่งเราตัดหญ้าเนาะค่ะเสียงเครื่องมันค่อนข้างดัง ค่ะเนาะ
Fais ça d'abord. Non, eh, tu vas faire ça ou tu vas faire ça?
Non, je sais.
Allez. Tu marches ici. Tiens, fais attention.
เอาเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น สวนมันฝรั่งนะปลูกไว้แล้วนะ <laughs> เอาไม้มา เฮ็ดไว้บ่ให้คนย่างเข้าไปเหยียบเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นมันฝรั่ง แล้วก็น้ำก็จะ ไปถอนหญ้าถอนหยังออกอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะมันยังรกๆอยู่ ยายแมงเราก็สิมาตัดหญ้าอีกรอบนึงเด้อเพื่อนๆ เอาค่ะเพื่อนๆเป็นจั่งใดค่ะมื้อนี้ก็พาเพื่อนๆเนาะค่ะมาปลูก อ่ามันฝรั่งนำกันเนาะค่ะก็มีเพื่อนบ้านเนาะค่ะมีเพื่อนบ้านน้ำที่เพิ่นเคยเช่าอยู่บ้านหลังนี้เนาะค่ะเพิ่นก็มาพรวนดินให้น้ำขุดไปแล้วล่ะค่ะแต่ว่าบ่ได้พรวนดินเพิ่นเลยมาพรวนให้แล้วก็เฮ็ดได้สี่ร่องเนาะค่ะเนาะก็เลยมันฝรั่งเพิ่นที่เพิ่นให้มานำแล้วก็หมดแล้วเนาะค่ะเนาะก็ได้ปลูกส่ำนี้ล่ะค่ะก็สิได้กินหลายอยู่ดอกคันบ่ย้ายหนีก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนั่นล่ะค่ะน้ำก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็น้ำก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะแล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวยายเมงเราสิมาตัดหญ้าอีกอีกรอบนึงค่ะเพราะว่ามันมันยังยาวอยู่ ยายเมงลงมาละตอนนี้ บ่ายสองกว่าๆแล้วค่ะเพื่อนๆยายเมงออกมาแล้วเด้ บ๊ายบาย เอาค่ะเพื่อนๆตัดหญ้าแล้วหมดเลยเด้ ได้หญ้าสามถุงเนาะค่ะเนาะ ตัดหญ้า แล้วแหละ พยันไปยัง ไปเบื้องหลังบ้านเพื่อนๆ อืม อ่าปลอดโปร่ง พามาเบิ่งนกกระทา ป้าวป้าวป้าว